Welcome to prephim Channel
Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบุมกับบ่องค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
ใน recap เพลง
เพลง DIOR ครับผม
THB นั่นคือเป็น Try Hard Being คือชื่อวง
จริงๆ THB คืออะไรวะ ไทยบาทเนี่ย
ใช่ไทยบาท แบงค์บาทจะเอาไม่ใช่คนละที่กัน
คนอะไรนี่กันครับ
คนละ นั่นแหละค่ะ lyric melody เนี่ย อันเนี้ยน้องเขาเป็นคนคิดเองหมดเลยนะสำหรับวองก่อน
ชอบครับเท่เหมือนแบบว่าปกติเราจะแบบ underground ไว้เนี่ยจะแบบ rap แบบเขาเรียกว่าจะดิบๆหน่อยเถื่อนๆหน่อย
เดี๋ยว
แต่อันนี้ก็มาแบบว่านี่มาแบบหวานๆนะแล้วก็หล่อๆนะหล่อๆปกติต้องเถื่อนๆหน่อยเรา
ใช่สี่คนอะแต่สี่คนก็เถื่อนนะ
สมัย battle สมัยนี้ไม่ใช่แบบนี้
ใช่จำดองเงี้ยใครนะนิวบัตตอนที่
โอ้โห
<laughs> ลามาสูตรอีก
แต่ปัญญาก็ battle ก็ด่าเหมือนกันรามาสูนก็
รับอย่างนี้ได้ปัญญาก็ battle
rap โหดตอน the Rapper นะแต่เราไม่เคยดูเขา
สี่
battle นั่นแหละทุกคนแม่งคือแบบตอนที่อยู่ underground นี่คือก็ไม่ต้องบอกก็ได้นะก็รู้ๆกันอยู่นะ
บอลรู้ๆกันอยู่สำหรับบูมนะ MV นี้คืออย่างที่บอกคืออาหารตาสำหรับสาวๆแน่นอนสำหรับแล้วมันสวยภาพ MV เนี่ยคือสวยหมดเลยนะคะแล้ว look ทุกคนเปลี่ยนนิวบัตอะที่เขาชอบโดนล้อเรื่องหน้าตาจำได้ไหมตอนที่ battle อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
เอาว่าได้เพราะหล่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ได้เขาหล่อที่
ก็หล่อจริง
อ่ะก็หล่อจริงแล้วเป็นยังไงแล้วหล่อจริงแล้วสุดท้ายก็คือเราถ้าเรามีหน้าตาดีเรามีความสามารถอย่างน้อยมันก็อัปเกรดในชีวิตเราด้วยใช่ไหม
คือหน้าตาดีมันก็ช่วยให้
ถูกไหมในความสามารถอีกอย่างเงี้ยเขาก็มีความสามารถไม่ใช่แค่หน้าตาดีอย่างเดียวถูกปะทุกคนอะ
จริงนิวบัต battle โหดจัดนะ
ใช่ที่เราทำกันน่ะ
ไม่ใช่ว่าได้เพราะหน้านะ
น้องไอ้เมาปะ
ตีกับซัมดองนี่อย่างมันนะ
แล้วดูดิตีกันแล้วก็มากรุ๊ปกันเฉย
สี่พี่น้องเลยนะ
สี่พี่น้องใช่
ในแบบหนังเกาหลีอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วบุ๊กก็จะบอกว่าไม่ว่าจะเกาหลีหรือไหนที่เขาจะเป็นบอยแบนด์อ่ะจะมีคนหนึ่งที่สามารถร้องเพลง rap ได้ร้อง rap ออกมาสังเกตไหมแต่นี่คือกลายเป็นสี่คนเนี่ย rap ได้หมดตอนแรกเราคิดว่าคนอื่นเขาไม่ rap แต่ว่ารามาสุด rap คนเดียวสุดท้ายคือก็ rap หมด rap หมดใช่แล้วทุกคนเสียงทุกคนก็พอ
แรปทุกคนใช่ ดู MV แล้วดูเหมือนดูแจ็คสันหวังของเธอ
ช่วงนี้บุมข้างแจ็คสันหวังมากเดี๋ยวอาจจะมี reaction แจ็คสันหวังนะคะแล้วบุม
คือนี้ก็แบบหล่อๆไงหล่อๆเหมือน
แล้วหล่อใช่บุมแบบข้างมากแล้วบุมมันชอบเรียกหว่องว่าคือแบบไม่ได้แจ็คสันหวังไงก็เลยมาเรียกหว่องเป็นแจ็คสันหว่องแทน
ใช่ครับผมเองครับแจ็คสันหวัง
โอเคเดี๋ยวเรามาดูเนื้อร้องกันเลยนะคะเนื้อร้องก็ไม่ได้มีอะไรมากก็จะเป็นเกี่ยวกับคริสเตียนดิออร์ด้วยแล้วก็เนื้อมาดูกันนะคะจะต้องทำยังไงถึงจะได้ใจเธอสิ่งใดที่เธอ want just ขอให้บอก
ขอแค่บอกไงจัดบอกกูแค่บอกกูแค่นั้นเดี๋ยวจัดให้
ใช่ ใช่อยากได้
มันพูดอะไรวะ
Baby you the one แค่เพียงได้เจอ
ที่รักเธอคือคนเดียวของฉันเนี่ยแหละ
ห้ามเป็นที่หนึ่งนะต้องคนเดียวเท่านั้นนะ Anything you want จะซื้อให้เธอ
ทุกอย่างที่เธอต้องการฉันก็จะซื้อให้เธอ
หน้าตาดีละมุนหวานปากหวานอีกอะอุ้ย
จ้ะ
รุ่นลูกเราแล้ว ที่พูดนี่คือชงให้สาวๆอะไรอย่างเงี้ยคริสเตียนดิออร์ฉันว่าเธอคงดูดีถ้าได้ลองคริสเตียนดิออร์เผื่อว่าเธอนั้นจะหันกลับมามองอ๋อ
โอ้ยเอา Dior มาล่อนี่หว่า
อ๋อ อ๋อ ก็จะว่า
โอ้โหเอาของมาล่อนี่หว่า
เปย์สุด
คือจีบเขาไม่ติดแล้วเอาของมาล่อเผื่อเธอจะหันมามอง
หนูเอาหน้าตาหนูไปให้เขาก็หันมามองก่อนแล้วแล้วก็มี support อย่างเงี้ยซับไปอีก
ใช่ใช่ใช่ซับจางอะกูเนี่ย
ท่อนต่อไปลามาสู่นะคะ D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  R เงินของเธอนั้นพอไหม
เปจ้า
Come with me คืนนี้ถ้าเธอไม่พอใช้
ต้องมาต้องกลางคืนด้วยนะเฮ้ยแต่กลางวันก็ได้กลางวันก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ ขอตังค์เอามาก็ได้ที่รักอะเพลงเขาออกจะละมุนที่รักก็ดึงเข้าทรงแบบนี้ตลอดเลยนะ
เอ้า ก็กลางวันก็มาหาได้ถ้าเงินไม่พอใช้น่ะไม่ใช่แค่กลางคืน
อ๋อเหรอ โอเค Dior bag ที่เธอโพสเพื่อนเธอรอไลค์อ๋อแบบว่าเธอโพสว่าเฮ้ยเรา Dior นะแล้วเพื่อนก็รอไลค์
ที่เขาซื้อให้ปะ
ใช่
ได้ปุ๊บก็โพสเลยนะ
เหมาะกับสมัยใหม่มากเลยที่ได้อะไรก็โพสเพราะกูเป็นคนหนึ่งที่แบบกูก็โพสเหมือนกันเลย
เออ เธอก็โพสตลอดเวลา
ใช่กูก็โพสเหมือนกันจะไปรับจะไปส่งเธอให้ก่อนใครขอเพียงเธอบอกก่อนฉันไม่ได้มาหลอกหรอกเธอจะได้ไม่ต้องรอ
คริสเตียนดีออร์
คริสเตียนดิออชอบอะชอบประโยคนั้นนะแล้วก็เป็นท่อนฮุกนะแล้วก็ต่อไปท่อนของ
นิวบัต
Walk in the door with my Christian Dior พวกมึงดูกันให้พอแน่ flex มาล่ะ
เย่ คือเดิน เดินเข้ามาพร้อมกับคริสเตียนดีออร์แต่ว่าเขาหมายถึงอะไรเสื้อหรือว่าอะไร
น่าจะหมายถึงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะ
โชว์แบรนด์โชว์แบรนด์
โชว์แบรนด์เดินเข้ามาทุกคนต้องมองเอาจริงตอนนี้กู
เออ
flex flex แล้วนี่คือเด็กๆแล้ว
อ่า
girl ก็ text text แล้วก็คือส่งข้อความมาหา
เออ
with my DIOR Dior ตั้งแต่หัวไปยันขา
อ๋อ
ตอนเธอมองมาที่ my shirt like she want จะพาเธอขึ้นไป like อยู่กับ rap ที่กูร้องถ้าขึ้นไปขี่
เขาเป็นแบบ Dior Lover นะ Dior ทั้งตัวตั้งแต่หัวยันตีน
เราชนับเงินตอนเธอ dance อยู่บนยอชต์
เท่นะแต่ว่าฉันนับเงินอยู่อะแล้วก็เธอก็เต้นมีสาวๆเต้นอยู่บนเรือยอชต์เนี่ยเฟี้ยวเลย
นะ ใช่ใช่ With my eyes on the floor อยู่กับดีแล้วก็อ
ไอ้น่าจะหมายถึงเพชรไหม
อ๋อ น่าจะเนาะโอเค ต่อไปซัมดองนะคะ เงินในบัญชีตัวเองผมพร้อมจะเปย์ไม่ว่า Christian Dior หรือว่า Versace ฉันก็จัดได้หมด จัดให้เธอได้หมด ไปเที่ยวทะเลของในมือโคตรจะ flex กำไลข้อมือแหวนเพชรนู่นนี่นั่น ผมจะพาเธอไปเซพร้อมกับเสื้อตัวเก่ง ถ้าเธอต้องการแค่ไปที่ธนาคาร calling me every time ได้ในทุกนาที อันนี้ก็เปย์จริงเนาะ ทัก DM มา hop in my supercar เธอจะพอมีเวลามาไหม มี เป็นพี่พี่ไป
ทัก DM มาแล้วก็โดดขึ้นรถกูเลยขึ้นรถซุปเปอร์คาร์ด้วย
เป็นฉันฉันไปเป็นฉันฉันไปเลย
เออ
ฉันไม่คิดอะไรแล้ว
เพลงนี้จริงๆก็เป็นเพลงแบบโปรโมทนะโปรโมท Dior
คนอื่นเขามี Dior Christian Dior Versace อะไรมาใช่ปะหว่องมีอะไร Converse
Converse
<laughs> ใช่เพราะหว่องซื้อ Converse ให้บู
บูมได้ Converse
ตอนไปญี่ปุ่นกัน
บูมได้ Converse จากผมประมาณแบบว่า3-4 คู่แล้ว
2-3 คู่
ผมไม่เคยได้อะบูม
เดี๋ยว
ผมแม่งน่าสงสารมาก
รองเท้ากีฬาออนจะซื้อให้เธอไง2 คู่ด้วย
ฉันขอ Dior ได้ไหม
ขอก่อนขอก่อน
เราสิ ให้เราก่อนเธออยากได้ก็ต้องเป็นผู้ให้นะต้องรู้จักให้ถึงจะได้รับ
ไง งั้นเธอให้เราก่อนแล้วเดี๋ยวเราให้เธอกลับ
เราให้เธอไปแล้ว
ให้อะไร
Converse
<laughs> มาหาเราเล่นเราเล่นจะอะไรที่คนรักเราให้ก็โอเคหมดนะคะโอเคค่ะทุกคนก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่บอกว่าอะไรนะ
หวานหวานก็หวานหวานนะแบบเปเปป่าป๋าหน่อย sound มันดูหวานหวานนะ sound ฟังดูหวานหวานแต่ว่านั่นแหละทั้งเพลงคือโชว์หมดอะคือป๋าคือป๋าหมดอะจะเปอย่างเดียวอะ
ใช่ ก็เหมาะกับ rap ไงพอ rap ก็ต้องมีแบบขิงอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ โชว์เพชรโชว์เฟกทั้งหลาย bling bling ทั้งหลาย
bling bling ทั้งหลายนะคะก็นั่นแหละผู้หญิงทุกคนก็ฟังแล้วก็ยิ้มตามทั้งเพลงอะเชื่อมโอเคทุกคนจบไปแล้วนะคะไปจะบอกว่าไป
อืม
support ไม่ใช่ว่าแค่ support แค่ rap อย่างเดียวนะไป support เขาด้วยเพราะว่าเป็นแบบเราสนับสนุนกันดีกว่านะคะไม่จำเป็นต้องแค่
อืม
rap อย่างเดียว
อืม
คนไทยด้วยกัน
อืมก็ไป support นะครับ
bye bye นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมฟัง Block Shock กันด้วยนะคะ ทุกคนค่ะอยากให้เราลงเพลง ทุกคนไปช่วยฟังกันนะคะ ไปช่วย support เด็กรุ่นใหม่ๆกันด้วยนะคะ อย่ารอแต่เพลงตัวเองนะเอาจริง
ดู Block Shock เสร็จแล้วก็ชอบเพลงไหนก็ตามไปติดตาม
ใช่
ศิลปินด้วย
ใช่ใช่นะคะ bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
bye